คำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจริงทุกอย่าง
จังแบ้นี่พ่อเนี่ย สิเป็นนางเอกหน้าจังแบ้เนี่ย
เอา หน้าจังแบ้นี่บ่
หน้าจังแบ้นี่สิเป็นนางเอกนะ
ก็จังแบ้นี่แหละ มันพาพ่อดังได้เด้นี่
ย้อนฟังคำเว้าของน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อครั้งที่มาอยู่คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆ เนาะพี่น้อง น้องได้มีโอกาสพูดกับบอสโจในไลฟ์สด ตอนที่นั่งรถตู้ไปทำการแสดงอยู่หม่องใดสักหม่องหนึ่ง และน้องได้เว้ากับบอสโจในไลฟ์สดเทิงรถตู้ว่า บอสโจท้วงน้อง หน้าแบ้ๆ นี่นะ น้องก็ตอบว่า หน้าแบ้ๆ นี่ล่ะจ้า หน้าแบ้ๆ นี่ล่ะสิพาพ่อรวย หน้าแบ้ๆ นี่ล่ะสิพาพ่อดัง และมื้อนี้คำบอกของน้องอุ๋งอิ๋ง มันเป็นจริงทุกอย่างค่ะพี่น้อง หน้าแบ้ๆ พาพ่อดังระดับประเทศแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ที่น้องได้รับสองรางวัลใหญ่ จากรายการคมชัดลึกอวอร์ด ลูกทุ่งขวัญใจมหาชน 2566 เมื่อคืนที่ผ่านมา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คว้าสองรางวัลใหญ่ รางวัลหอบฝันมาหลังฮ้าน เพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง 23 ล้านวิว คว้ารางวัลนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม และรางวัลที่ 2 ดาวรุ่งลูกทุ่งขวัญใจมหาชนค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นสองรางวัลใหญ่ที่เฮ็ดให้แม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋งกอดกันเสียน้ำตา ปลื้มปิติด้วยความยินดี ซึ่งย้อนคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งที่ผ่านมา คลิปแรกๆ ที่น้องเคยบอกกับบอสโจว่า หน้าแบ้ๆ นี่ล่ะจ้ะสิพาพ่อดัง หน้าแบ้ๆ นี่ล่ะจ้ะสิพาพ่อรวย และมื้อนี้มันเป็นจริงแล้วอีหลีค่ะพี่น้อง เพราะว่าหน้าแบ้ๆ พาบอสโจดังขนาดนัก ดังจนว่าจากที่คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่แต่ก่อนบอสโจมีความคิดว่าจะยุบวง แต่ ณ ปัจจุบันนี้ก็คือบอสโจบ่ได้ยุบวง และสาวน้อยเพชรบ้านแพงดัง ดังขึ้นเยอะมาก ดังขึ้นกว่าเก่า กลายเป็นคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่อยู่บนหน้าหนึ่งของวงการหมอลำ และเป็นคณะอันดับต้นๆ ที่อยู่ในการว่าจ้างงานของคณะผู้จัดผู้จ้างอย่างล้นหลามเลยค่ะพี่น้อง ณ ตอนนี้คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นที่ต้องการของตลาดหมอลำเป็นจำนวนมาก ผู้จัดผู้จ้างอยากจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะจ้างไปแล้วไม่มีขาดทุน ถ้ามีชื่อคำว่าอุ๋งอิ๋งติดไปด้วย ยิ่งอยากจ้างเข้าไปใหญ่ เพราะอุ๋งอิ๋งคือเพชรเม็ดงามของวงการหมอลำ และคือเพชรเม็ดงามของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งคือเพชรเม็ดงามที่เป็นตัวชูวง อุ๋งอิ๋งคือตัวชูวงของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องเข้ามาในระยะเวลา 7 เดือน เฮ็ดให้บอสโจดังขึ้นมาก และเฮ็ดให้คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเยอะขึ้นมาก เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยบอกว่าด้วยคำพูดวาจาสิทธิ์ของอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมีวาจาสิทธิ์ พูดแล้วเป็นจริงทุกอย่าง ซึ่งก่อนหน้านี้สาวโบแบเคยนำเสนอเรื่องที่อุ๋งอิ๋งเคยบอกกับแม่หน่อยว่า แม่หน่อย สักมื้อหนึ่งเนี่ย หล้าสิเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาสบาย หล้าสิเฮ็ดให้พ่อกับแม่สบาย ซึ่งแม่หน่อยก็คิดว่า ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดๆ นี้ได้ และมีหมอดูเคยทักแม่หน่อยว่า แม่หน่อยจะถูกรางวัลที่ 1 แม่หน่อยก็ซื้อรางวัลมาตลอดก็บ่ถืก ที่ไหนได้แม่หน่อยถืกรางวัลที่ 1 ในรูปแบบของอุ๋งอิ๋ง ในรูปแบบของลูกกตัญญู ในรูปแบบของลูกพาฮ่างพามี ลูกพาความเจริญมาให้ครอบครัว ซึ่งคำเว้าของอุ๋งอิ๋ง มันเป็นวาจาสิทธิ์ มันเป็นจริงทุกอย่างตามที่อุ๋งอิ๋งเคยพูดไว้ ถ้าทุกคนบ่เชื่อ สาวโบแบก็มีคลิปต้นฉบับให้ฟัง ย้อนไปดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรกๆ ได้เลย น้องสิเว้าเสมอว่า หน้าแบ้ๆ นี่แหละจ้ะ สิพาพ่อโจรวย สิพาพ่อโจดัง ซึ่งน้องก็ทำได้ และก่อนหน้านี้น้องก็เคยเปิดดวงบอสโจ เอิ้นบอสโจว่านายห้างโจ ซึ่งตอนนี้บอสโจบ่แม่นบอสโจแล้ว ขึ้นแท่นเป็นนายห้างโจได้เลย บอสก็เท่ากับว่าผู้จัดการวง ตอนนี้นายห้างโจก็คือคนที่เป็นเจ้าของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นผู้บริหารระดับสูง เป็นเจ้าของวง เป็นเจ้าของบริษัท ณ ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะ นายห้างโจมีรถแห่กว่าสามหน่วย เปิดบริษัทเพลงเป็นของตัวเอง เปิดช่องเพลงยูทูบเพิ่มเติมอีกต่างหากค่ะพี่น้อง และเพลงที่ลงมาแต่ละเพลงนะคะ ลงยูทูบ 1 วัน 1 ล้านวิวแทบจะทุกเพลง อุ๋งอิ๋งทำให้บอสโจมีกระแสตีตลาดแตก ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงยืนอยู่ในตลาดหมอลำอย่างมั่นคง เพราะคำว่าหน้าแบ้ๆ นี่แหละจ้ะ สิพาพ่อรวย ซึ่งตอนนี้บอสโจขึ้นแท่นเป็นนายห้าง นายห้างในที่นี้คือคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งบอสโจเป็นเจ้าของแบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็มีค่ายเพลงลำเพลินอินดี้ สุดยอดมากๆ ค่ะ สำหรับคำพูดของน้องอิ๋ง คือเคยบอกแล้วว่า อุ๋งอิ๋งเป็นคนมีวาจาสิทธิ์ อุ๋งอิ๋งเป็นคนมีบารมีมาเกิด อุ๋งอิ๋งคือสายญาณนางฟ้าลงมาเกิด เป็นคนที่มาปลดทุกข์ปลดยากให้กับคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ๆ ที่กำลังประสบปัญหา ที่กำลังทุกข์ยาก อุ๋งอิ๋งซ่อยมาปลดทุกข์ปลดยากให้กับทุกคน สังเกตได้เลยว่าผู้ใดอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋ง ทุกคนต่างสิมีชื่อเสียงมากขึ้น คนที่อยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น คนที่อยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งจะได้ดีมากขึ้น คนที่อยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งถึงตอนที่ทุกข์ พอมาอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งชีวิตก็ดีขึ้น บ่ต้องเบิ่งอื่นไกล เบิ่งครูหมอนอิง จากที่พวกเฮาเนี่ยบ่เคยรู้จักครูหมอนอิงมาก่อนเลยว่าเพิ่นเป็นไผ เพิ่นเป็นผู้ใดมาจากไส ตอนนี้พอเพิ่นมาเป็นผู้จัดการน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้มีกลุ่มบ้านฮักครูหมอนอิง มีกลุ่มรวบรวมมาลัย มื้อเปิดวงครูหมอนอิง มื้อปิดวงมาลัยครูหมอนอิง มีคนนั้นคนนี้ มี FC มารุมล้อม มารักครูหมอนอิง มารู้จักครูหมอนอิง ครูหมอนอิงก็มีชื่อเสียงมากขึ้น ครูหมอนอิงก็ได้รับสิ่งดีๆ จากอุ๋งอิ๋ง จากแม่หน่อย ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาแม่หน่อยก็มีการซื้อทองเซอร์ไพรส์ครูหมอนอิง บางทีน้องอุ๋งอิ๋งก็ให้มาลัยกับพี่หมอนอิง เนี่ยนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เห็นว่าไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะอยู่ใกล้ใคร เธอทำให้ทุกคนดีขึ้นเยอะมาก และคำพูดของอุ๋งอิ๋งเป็นวาจาสิทธิ์ คำพูดนี่ติดหูมาตลอด ติดใจติดตามาตลอด หน้าแบ้ๆ ละสิพาพ่อรวย ซึ่งบอสโจก็ออกมาเปิดใจว่า มันเป็นอะไรที่ไม่รู้ อุ๋งอิ๋งมีสัมผัสพิเศษที่ไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็น แต่บอสโจรู้ว่าสวรรค์ส่งอุ๋งอิ๋งมาให้บอสโจ ทำให้คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงยืนหยัดต่อไปได้อีก เพราะมีอุ๋งอิ๋งเป็นเพชรเม็ดงาม เป็นคนที่คอยชูวง ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น แต่กี้แต่ก่อนก็บ่ค่อยรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามา ทุกคนต่างรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากขึ้น คลิปออดิชั่นคลิปนั้นคนดูกว่า 3 ล้านวิว เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน 23 ล้านวิว นึ่งข้าวให้พ่อแน่ เลือกเขาสาอ้าย นางฟ้าหน้าฮ้าน ทุกอย่างแตะหลักล้านหมดทุกอย่าง ถ้าลงในช่องยูทูบ นี่ล่ะ มันก็เลยแสดงให้เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ เป็นคนที่มีบารมี เป็นคนที่มีคำพูดศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรแล้วเป็นจริงทุกอย่าง